สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ดูคลิปตอนนี้อยู่นะคะ พี่ๆรุ่น สิบเอ็ด เนี่ยเขามีเอ่อมีเรื่องให้พูดถึงเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
คร
คนที่รับชัมสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมี
บ
topic ที่มาให้คุยกัน ก็เดี๋ยวจะพาน้องๆไปรู้จักงานอดิเรกของพี่ๆทั้งสามคนที่เขามีร่วมกันเลยนะคะ สมัยนั้นเนี่ยจำได้ว่าคณะเราเนี่ยมีชมรมหลายชมรมมากเลยและหนึ่งในนั้นก็คือชมรมถ่ายรูปนะคะ ชมรมถ่ายรูปอยู่กับคณะเรามานานมาก ตั้งแต่สมัยก่อนที่ ชมพู่จะเข้าเรียนแล้วจำได้นะคะ ถ้าเกิดจะให้พี่ๆช่วยคุยกับเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ เรื่องเรื่องการถ่ายรูปของสมัยนั้นที่พี่ๆอยู่คณะกันเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างในชมรมถ่ายรูปของคณะเราคะ
เดี๋ยวพี่พูดถึงก่อน
อ่าค่ะค่ะ
อ่าเบิร์นพอเราปีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็เอ่อส่วนตัวพี่ ก็ตอนมัธยมเนี่ยใช้กล้องป๊อกแป๊กใช้กล้องเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าสมัยก่อนคงเรียกกล้องปัญญาอ่อนใช่ไหมกล้องเล็กๆ compact เล็กๆมันยี่ห้อยาชิก้าเออเป็นกล้องฟิล์มโทษโทษสมัยนั้นพวกพี่กล้องฟิล์มกล้องฟิล์มครับ
ฟิล์มไหมคะ อ๋อค่ะ
เออก็พอเข้าปีหนึ่งปั๊บก็มาเจอพี่เสนี
อืม
พี่เสนีจับกล้องตัวเบ้อเริ่มเลย
อืม
ก็เป็นกล้องมินอนต้า เจ็ด เอ็กซ์ไอ
อืม
ใช่ไหมเออมินอนต้าเขาพากันเราก็ตื่นเต้นกันใหญ่เอ้ยกล้องอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอนี่เป็นครั้งแรกของพี่นะที่มาเจอก็กลายเป็นว่ามาเจอพี่เสนีซึ่งอยู่ใกล้ตัว เป็นคนแนะนำพาเล่นกล้อง
อืม อ่า
พาซื้อหนังสือกล้องอ่าพี่เสนีจะเป็นคนแรกเลยที่มาเปิดโลกทัศน์มาเปิดไอวิวพวกพี่ในการ
ค่ะ อืม
อ่าเล่นกล้อง แล้วก็มีรุ่นพี่พูดต้องขออนุญาตพูดถึงพี่พี่โหน่งประชาสรรค์ อ่าที่เป็นรุ่นพี่ก็เป็นคนที่มาพา
อืม
ทำนั่นทำนี่เป็นนักกิจกรรม หรือว่าเป็นเอ่อ one man show ในนักกิจกรรมของเรื่องการการถ่ายภาพของพี่เลย คือพี่โหน่งเนี่ยจะอยู่ใน สายตาพี่เลยว่าโอ้นี้ พยายามติวน้องๆด้วยการถ่ายภาพก็เป็นคนที่สอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ต่อมาโดยเฉพาะ ต่อมาพวกเราก็กลายเป็นว่าไปไหนมาไหนเนี่ย กลายเป็นพวกเราพกกล้องโดยอัตโนมัติเลย ไม่รู้เอาเงินที่ไหนมาซื้อกล้องกันนะบอกพี่จำได้ว่า
<laughs>
<laughs> พี่ขอเงินแม่แล้วก็มาขอทุนคณะเภสัชด้วย แต่เราก็เอากำเงินส่วนนี้ไปซื้อกล้องนั้นจำได้
ค่ะ
ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ราคาก็เป็นหมื่นสมัยก่อนถือว่าแพง
โอ้ยแพงนะคะเป็นหมื่นแพงมาก
อ่าสมัยก่อนถือว่าแพงนั่นแหละครับก็จำได้ว่าเป็นคุณูปการของ
อืม
นักเภสัชที่ช่วยซื้อกล้องของพี่ครั้งแรกนะครับอันนี้เกินเกินเราพอหลังมาเราปีสามเนี่ยพวกเราได้ออกบอตานี่อันนี้ของพี่โดยตรงเลยคือซื้อกล้องมาเพื่อออกทริปบอตานี่หมายถึงว่าอยากถ่ายรูป
อืมค่ะ อ๋อ อ่ะ
ก็ได้ขอให้ถ่ายรูปซึ่งตรงนั้นเป็นกล้องฟิล์มอยู่นะครับไม่มีดิจิตอลนะนะครับพี่เสนีก็จะช่วยแนะนำ
อืม
ไปถ่ายฟ้าผ่าไปถ่ายสาวๆอย่างเงี้ยก็พี่เสนีถือว่าเป็นครู แรก นะครับ แล้วก็
ใช่
หลังๆพอจบมาขึ้นพอจบเราทำงานเรามีเงินซื้อกล้อง ก็รวมทีมกันพี่มาน้อยนี่มี body มีกล้องมีเลนส์เยอะเราก็ได้อาศัย ไปด้วยกัน ก็มีพี่เคียง
อืม
ก็เป็นรวมเป็นทีมหลังจากเรียนจบเนี่ยเราก็พากันออกทริปอย่างน้อยปีละครั้ง แต่เราไม่ได้ออกทริป
อืม
มาสักสองสามปีแล้วล่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาไม่ตรงกัน
อืม
ทริปที่เราไปออกหลายๆครั้ง เริ่มแรกก็เหมือนจะเป็นทริปเชียงดาว ดอยเชียงดาวเลยนะครับ ดอยเชียงดาว
อ๋อ
เอ่อพะเนินทุ่งเอ่อแก่งกระจาน
อืม อื
อ่าหลายๆที่อะไรนะ
ม
กี่ที่เราเราไปจำได้แล้ว <laughs> ก็
เขาช้างเผือก
ก็ เออเขาช้างเผือกลืมก็ก็เป็นทริปที่
โอ้
adventure พอสมควรก็จุดประสงค์แรกก็คือเพื่อได้ไปถ่ายรูปด้วยกัน
อืม แสดงว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นทริปเข้าป่านั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ยังคงจะชอบเข้าป่ากันอยู่ <laughs>
ถ้าไปถ่ายสาวๆมันคงจะไม่มีโอกาสได้ซื้อกล้องเพิ่มหรอกพี่ว่า
ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่างบการซื้อเลนส์จะถูกคุณแม่บ้านตัดทิ้งทันทีนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ใช่นั่นแหละครับอันนั้นเป็นเป้าหมายก็คือเราพยายามไม่ใช้ชีวิตที่เสี่ยงแบบนั้น
<laughs> ค่ะแต่ละคนเนี่ยชอบถ่ายภาพแนวไหน landscape รูปสัตว์รูปต้นไม้อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
พี่เสนีจะเป็น landscape พี่มาน้อยนี่จะเป็นประเภทบุคลากรบุคคล
อืม อ่าชอบ portrait
พี่จะเป็นพี่จะเป็นสัตว์ดูกลางๆพวกเราชอบดอกไม้เหมือนกันก็คงจะมีพื้นฐานจากบอทานี่พอเห็นดอกไม้พวกเราจะ
อ่า
อยู่กับมันนานหน่อย
พี่แต่ละคนนี่ตอนนี้ใช้ใช้กล้องอะไรกันแล้วบ้างคะก็หลายแบรนด์หลายค่ายด้วยนะ
เรา ใช่ครับโอลิมปัสอ่าโอลิมปัสนิคอนไม่มีครับนิคอนมีแต่กล้องฟิล์มฟูจิแล้วก็แคนนอนก็มีสามแบรนด์ครับ
อ่า จะครบแล้วค่ะจะครบแล้วค่ะเกือบครบแบรนด์ดังแล้วนะคะ <laughs> ขาดขาดอะไรเนี่ย
อย่างนั้น หมดปัญญาแล้วครับพอแล้วตอนนี้พอแล้วเหมือนจะค้นหาว่าอะไรกล้องกับเลนส์ที่เหมาะกับตัวเองแต่ตอนนี้ก็ยังค้นค้นแล้วไม่พบก็เลิกแล้วล่ะเรื่องตังค์ขอแค่บันทึกไว้ก่อน ขอแค่ขอให้รับรู้ว่า
อืม
ตาเราเห็นเราเอามาให้คนอื่นดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะนี่นะครับเสร็จ
อืม
ถ้าถ้าเทียบเรื่องเรื่องของฝีมือนี่ ผมนี่อยู่อันดับล่างสุดในกลุ่มนะครับเพียงแต่ว่าต้องต้องเท้าความก่อนว่าสมัยตอนผมเรียนมัธยมเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ชอบ แต่ว่าปัญหาของผมก็คือว่าผมขาดก่อนคือสมสมัยตอนผมเรียนเนี่ยผมจะเรียกว่ายากจนก็ได้นะไม่ค่อยมีเงินนะครับ ก็หมายความว่าเราชอบกล้องแต่ว่าสมัยแต่ก่อนกล้องเนี่ยมันแพงนะครับคือ
อืม
คือต้องมีเงินพอสมควรถึงจะซื้อได้ แล้วสมัยตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ยอ่าก็มีเสนีที่ผมจำได้เนี่ยเสนีชวนเข้าไปที่ชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วผมก็ได้ตาม ตามพี่เสนีไปเขาก็จะมีสอนถ่ายรูปสมัยแต่ก่อนผมไม่มีกล้องก็น่าจะยืมกล้องเสนี
อืม
นะครับ เสนีให้ให้ยืมกล้องไปถ่ายเอาก็ตามเสนีไปไปอัดรูปในที่เป็นฟิล์มขาวดำนะฮะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะมีห้องอัดรูปห้องล้างรูปที่เป็นฟิล์มขาวดำถ่ายแล้วไปล้างเองอัดเลยตอนนี้ประทับใจมาก
โอ้
ก็ทึ่งกับเสนีว่าเอ๊ะเสนีเก่งมากเลยทำได้ยังไงทำไมได้รู้วิธีทำ
อืม
อ่าประมาณนั้นนะครับ แล้ว
อืม
แต่ว่าตอนเรียนนี้ผมก็คือตามเพื่อนที่ชอบด้านนี้ไปด้วยกัน แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยผมก็ไม่มีเป็นของตัวเองนะครับ
อืม
ก็ยืมเพื่อนใช้ แล้วพอเรียนจบมานี่ก็ถึงถึงค่อยๆอ่าค่อยๆพยายามซื้อมาใช้เพื่อที่จะถ่ายรูปงานบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็นัดกันมาเจอ แล้วก็ไปออกทริปด้วยกันนะครับ ถึงจะได้
อืม
อ่าได้ได้ถ่ายด้วยกันเป็นเป็นจริงเป็นจังซึ่งสมัยตอนเรียนมาทำแบบนี้ไม่ได้
อืม
แต่จบมาแล้วเราสามารถนัดแล้วก็ไปถ่ายรูปอะไร ที่ที่เป็นกิจกรรมถ่ายรูปด้วยกันได้ครับ
อืมค่ะ
แต่อุปกรณ์ผมตอนนี้ก็ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ของ Nikon นะครับเออไม่ใช่ Nikon ครับใช้ Canon ครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็น Canon นะฮะแล้วก็ เอ่อกล้องตัวตัวล่าสุดที่ใช้ก็เป็น Canon อาร์ ห้า ก็มีมีตั้งแต่ อี โอ เอส อาร์ อี โอ เอส อาร์ ห้า เอ่อ ห้า ดี Mark ทรี นะครับที่ที่มีอยู่ที่ใช้แต่ว่าตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่ อาร์ ห้า ตัวเดียวเพราะตัวมันเล็กสุดแล้วก็เบาสุดครับ
เรื่องถ่ายรูปจริงๆถ่ายมาแต่ถ้าถ่ายจริงๆได้ได้เริ่มถ่ายได้ประถมกล้องฟิล์มกล้อง
โอ้โห
compact แล้วก็แบบเอาจริงเอาจังเพราะว่าตอนนั้นถ่ายมาแล้วมันไม่ได้ดังใจก็เอ๊ะทำไมตอนนั้นก็เริ่ม เอ่อใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมมหนึ่งอ่าให้พ่อซื้อกล้องฟิล์มมือสองตัวเก่าๆกล้องสิ่งที่ต่างกันในสมัยก่อนกับสมัยก็คือเรื่องของแหล่งความรู้ณตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นมันไม่มีหนังสือมันไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ใช
เราก็ลองผิดลองถูกซื้อฟิล์มมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เสียแล้วก็เอ๊ะมันยังไง
่
หนังสือก็ไม่มีตอนนั้นอยู่มหนึ่งมหนึ่งมสองพยายามเข้าห้องสมุดหาหนังสือณเวลานั้นเนี่ยที่ยังพอหาได้นิตยสารถ่ายรูปที่พอมีบนแผงซึ่งตอนนั้นก็ยังน้อยอยู่กับกับเด็กมัธยมต้นเราก็พยายามที่จะขวนขวายหาบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องมาแปลเองเพราะว่ามันมันเป็นเทคอะไรเราก็มานั่งอ่านเป็นภาษาอังกฤษหมด
แล อืม โอ้แสดงว่าต้องรักจริงนะคะเนี่ย
สมัยก่อนหาหนังสือกล้องตัวแรกที่ใช้ก็เป็น Minolta เอ็กซ์ เอ็ม
อืม
นะครับถ้าใครเล่นกล้องฟิล์มสมัยก่อนก็จะรู้จัก
ค่ะ
Nikon เอฟ สาม Canon เอ่อ เอฟ วัน ก็จะเป็นกล้องระดับเดียวกันก็คือเป็นตัวยักษ์ๆหน่อย manual หมดก็ฝึกแต่ตอนนั้นมา hobby ของเราที่พ่อก็สนับสนุนเพราะว่ามารู้ทีหลังว่าพ่อก็เล่นกล้องตั้งแต่สมัย
อืม อ่า
เป็นหนุ่มๆพ่อก็ไม่เคยบอกในช่วงมัธยมก็ได้อย่างนี้ลักษณะเดียวกันคือเราขวายหาความรู้มาเสร็จแล้วเราก็ถ่ายทอดต่อกับเพื่อนในช่วงมัธยมก็ให้เพื่อนลองยืมแล้วก็สอนสอนถ่ายรูปเราก็จะรู้สึกดีที่
อืม
มีคนนึงสอนเขาแล้วเขาถ่ายมาแบบโอ้โหสวยมากๆดีใจดีใจที่แบบว่าว่า
อืม
คนที่สอนแล้วเขาเอาไปต่อยอดเอาไปสามารถสร้างผลงานดีๆได้เราก็ชื่นชมดีใจด้วยเราเองเป็นเหมือนกับเหมือนแค่สอนเทคนิคสอนความรู้ข้อมูลพื้นฐานให้เพื่อนเสร็จแล้วเหมือนกับที่เหลือที่เขาเขาก็เอาไปจัดการเองเหมือนกับ
พัฒนาตัวเองอืมค่ะ
ใช่เหมือนเหมือนเราสอนเขาทำอาหารรู้จักอุปกรณ์
อืม
เสร็จแล้วเขาจะไปปรุงไปอะไรก็แล้วแต่เขาส่วนตัวเราเองถ่ายรูปก็แค่ถ่ายพอถ่ายได้นะ
อืม
แต่ว่า เน้น
ของตัว
เน้น มีมีความรู้เรื่องของพื้นฐานด้านด้านเทคนิคแล้วก็ใส่ทอดให้เพื่อนมากกว่า
อืม
พอขึ้นมาช่วงม.ปลายก็ได้ใช้ความรู้ตรงเป็นฝ่ายโสตของโรงเรียน
อืม
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ของโรงเรียนก็มหาลัยมาก็เจอเพื่อนหลายๆคนเออแล้วก็เอามาให้เขา
อืม
ก็ได้สอนเพื่อน
อืม
สนใจก็ดีใจ เพราะว่าเล่นกล้องถ่ายรูปคนเดียวมันไม่สนุกเลยมันจะต้องมีกลุ่มเพื่อนเพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆก็ยังอยู่ในหนังสือเราก็สะสมนิตยสารอ่านแต่นิตยสารตัวนี้ก็ค่อนข้างจะอิจฉาเด็กรุ่นสมัยที่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนกันว่าเอ่อเขาใช้เวลาประมาณแค่สัก
อืม อืม อืม
สองถึงสาม วันเพื่อที่จะแบบว่าอ่านความรู้ที่เรา
เออใช่
หาเอง
ค่ะ
เป็นหลายๆปีนะ
อ่า
มันถูกสรุปออกมาถูกถ่ายทอดลงอินเทอร์เน็ตเยอะแยะก็ถือเป็นโชคดีของเด็กสมัยนี้
ใช่ เออชมพู่ย้อนไปนิดนึงนะคะ เหมือนตอนเกริ่นรายการเนี่ยพอพี่ๆบอกว่าเพิ่งไปเป็นวิทยากรให้กับคนที่สนใจเกี่ยวกับการถ่ายรูปอะค่ะ ลองเล่ากิจกรรมนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์สุภชัยก็จะติดต่อมานะครับถ้าช่วงไหนที่
อ๋อ ก็คืออาจารย์เคียง
เด็กใช่
ค่ะ
อ่าก็ติดต่อมาว่าช่วงนี้ชมรมถ่ายภาพของคณะสนใจที่จะ
อืม
จัดกิจกรรมอบรมถ่ายรูป
อืม อืมอืมอืม
ก็เชิญมาก็คิดว่าจะประมาณช่วงต้นปี
อ๋อค่ะทุกทุกปีไหมคะแบบกี่ปีติดต่อกันมาแล้วคะ
สอง สองครั้งติดต่อ
ค่ะเราก็หวังว่าถ้าเกิดโควิดสงบไปนะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอเป็นหนึ่งคนที่เข้าร่วมเรียนด้วยนะคะเพราะว่าสนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะสมาคมศิษย์เก่าเภสัชมขของเราเนี่ยเขามีโปรเจกต์ APSA KKU Music Festival นะคะที่เชิญชวนให้ศิษย์เก่าทุกท่านนะคะได้ส่งคลิปเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นความสามารถด้านการร้องการเล่นเครื่องดนตรีก็ได้นะคะชมพู่ก็อยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยเชิญชวนน้องๆหรือว่าพี่ๆสมาคมศิษย์เก่าเภสัชมขเนี่ยนะคะร่วมส่งคลิปมาเข้าประกวดหน่อยค่ะ
เรียนเชิญนะครับพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าคณะเภสัชของเราเพื่อที่เภสัชเราเนี่ยไม่ใช่ที่จะเรียนตำราอย่างเดียวมันยังมีสิ่งหนึ่งที่มันซ่อนในคำว่าสายเลือดเขียวมะกอกคือความเป็นศิลปินคือผมมองนะครับไม่ใช่ว่าพวกเรารุ่นสิบเอ็ดเนี่ยจะมีความเป็นดนตรีรุ่นเดียวที่ที่มาก่อนนั่นเองแต่พวกผมเนี่ยเห็นรุ่นพี่ตั้งแต่คือพอเราเข้ามาปีหนึ่งก็เหมือนพี่หมาน้อยพูดพี่ปีห้าปีสี่ปีสามเนี่ยพยายามจะสะท้อนความเป็น
อืม อืม
ศิลปินศิลปะให้กับน้องๆเภสัชได้รับได้รับทราบได้รับรู้ว่าเราน่ะไม่ได้เรียนอย่างเดียวยังมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นผงชูรสให้กับชีวิตการเรียน ทีนี้พอเราจบมาเนี่ยไอ้สิ่งนั้นแหละครับก็ติดตามเรามาเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ที่แฝงมากับเภสัชกร
อืม
นะครับเลยอยากจะให้น้องๆพี่ๆเนี่ยได้มา กระตุ้นสิ่งนี้ออกมาจากสายเลือดของเภสัชกรให้รู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้แค่เป็นวิชาการเราไม่ได้เก่งวิชาการด้านยาอย่างเดียวเรายังมียังเป็นคีตะพวกศิลปินศิลปะในระบบการเรียนการสอนด้านเภสัชของเราเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เภสัชเราไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ เชื่อแน่ว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังจะมีความชอบในการเล่นดนตรีกันอยู่นะคะ
เรียนเชิญศิษย์เก่าทุกท่านนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ สมัยเรียนเราอาจจะมีเวลาที่จะฝึกซ้อมหรือว่าไม่มีเวลาที่จะได้เจอตัวเองในอีกด้านหนึ่งนะครับ พอจบไปมีเวลาบ้างได้ฝึกซ้อมได้หัด อาจจะมีลูกพาลูกไปเรียนแล้วตัวเองก็สนใจ ก็ความสามารถด้านดนตรีในช่วงที่เราทำงานแล้วอาจจะดีกว่าสมัยเป็นนักศึกษาอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยตรงนี้ให้คนอื่นไม่รู้นะครับ
อืม
แสดงออกมานะครับ ให้คนอื่นได้เห็นว่าเภสัชกรเราก็มีความสามารถด้านดนตรีเหมือนกันนะครับ
เห็นด้วยค่ะ อย่า อย่าเก็บสิ่งที่ ที่เรามีความสามารถไว้นะคะ ต้องปล่อยให้คนอื่นได้ ให้โลกได้รับรู้นะคะ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยกับคำคำนี้ค่ะ
ขอเรียนเชิญศิษย์เก่าคณะเภสัชมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่จบไปแล้วเนี่ยขอขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีใจรักทางด้านดนตรีส่งคลิปดนตรีหรือคลิปแสดงความสามารถทางด้านดนตรีเข้ามาประกวดนะครับไม่ไม่ต้องอายว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้ก็ลืมไปหมดแล้วครับแต่ก็เนี่ยจะหาหาเวลาหาโอกาสฝึกและเพื่อจะส่งคลิปเข้ามานะครับไม่จำกัดใช่ไหมครับว่าจะต้องเป็นเพลงลักษณะไหน
ไม่จำกัดเลยค่ะ
ส่งอะไรก็ได้มาใช่ไหมครับ
ถ้าใครไม่ถนัดร้องเล่นดนตรีก็ได้ค่ะ อืม
ครับมีรางวัลอะไรไหมครับ
ค่ะ รางวัลมีแน่นอนนะคะ นี้สำคัญมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวทางสมาคมจะประกาศยั่วน้ำลายอีกทีค่ะ ว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็เห็นด้วยกับพี่ๆทั้งสามท่านเลยค่ะ การตัดสินของเราเนี่ยนะคะ เราไม่ได้มีคณะกรรมการแบบมาตัดสิน แต่เราตัดสินกันโดยการร่วมโหวตแบบแสดงตัวค่ะ หมายความว่าใครรักใครชอบใครนะคะ สามารถโหวตแบบแสดงตัวได้เลย ชื่อนามสกุล รุ่นอะไรนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดสินกันว่า เอ๊ะ ใครจะเป็นผู้ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดนะคะ เผลอๆนะคะ ถึงพี่ชมพู่จะร้องเพลงเสียงหลงยังไงเนี่ย อาจจะเห็นคนส่งเข้ามาเยอะเนี่ย เราอาจจะแบบอยากจอยด้วยบ้างก็ได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นแขกรับเชิญสำหรับคลิปแรกของเรา และแน่นอนว่าจะไม่จบแค่คลิปแรกนะคะ เรามาคอยดูกันว่าในคลิปถัดไปนั้น เราจะมีบุคคลที่น่าสนใจ ใครเอ่ยที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราอีกบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ